แฟนสิงห์เตรียมเฮได้ข้อสรุปสปอนเซอร์เสื้อสักที
สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เรเซอร์เบนซ์ Official ครับแหมสำหรับเรื่องของสปอนเซอร์เสื้อของเชลซีนะครับ มันก็ มีเรื่องที่แบบว่าให้รอคอยกันมาอย่างยาวนานนะครับ นับตั้งแต่ทรีครับหมดสัญญากันไปหลังจากจบฤดูกาลนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับทรีเนี่ยเคย จ่ายให้กับเชลซีในฤดูกาลละ 40 ล้านปอนด์นะครับ แต่ว่าพอหมดสัญญากันไปปุ๊บที่เชลซีเนี่ยก็พยายามหาสปอนเซอร์มาตลอดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Infinite Ad Reach ที่มีข่าวคราวมาก่อนหน้านี้นะครับว่าพร้อมจะทุ่มเงินต่างๆนานา แต่ทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็มาขวางไว้นะครับ แล้วก็มองว่าเอ๊ะเพิ่งจะก่อตั้งบริษัทเนี่ยจะจ่ายเงินแบบนี้ได้อย่างไร มันดูขัดแย้งดูย้อนแย้งเป็นอย่างมาก จะมี Paramount Plus นะครับผมที่พร้อมมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับเชลซี แต่ท้ายที่สุดเนี่ยพรีเมียร์ลีกก็มาเบรกเอาไว้นะครับ เพราะว่า มันมีการแบบขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับดีลนี้ Paramount Plus เองเนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้น ก็มีข่าวคราวเยอะแยะมากมายเลยครับว่าจะมีสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นมาที่จะเป็นสปอนเซอร์คาดหน้าอกของเชลซีนะครับ แล้วก็อย่างที่ทราบกันดีครับว่าเสื้อเชลซีฤดูกาลนี้ ลงเตะแบบไม่มีสปอนเซอร์นะครับผม ซึ่งคนก็คาดคิดว่าเอ๊จะลงเตะแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน ตอนนี้เสื้อที่ออกมาเนี่ยก็เป็นการวางขายนะครับที่แบบว่าไม่มีสปอนเซอร์ซะด้วยซ้ำนะครับผม แล้วก็มีข่าวคราวมากมายครับว่าจะเป็นไคยุน จะมีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดครับแฟนเชลซีเนี่ยก็สงสัยแล้วก็ถามกันมาเยอะนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยเชลซีจะได้สปอนเซอร์เสื้อมาหรือเปล่า จะเป็นอะไรกันแน่แบรนด์อะไรกันแน่ครับ ล่าสุดคำนั้นของลูคัส บาสเต็กนะครับนักข่าวจากสปอร์ติโกนะครับก็ได้รายงานแล้วก็เหมือนกับว่าทำข้อสรุปออกมานะครับเขาบอกว่า Infinite Ad Reach ครับจะเป็นสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อในช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้ ซึ่งเชลซีเนี่ยจะรับเงินค่าสปอนเซอร์จาก Infinite Ad Reach จากสัญชาติอเมริกันนี้เนี่ยอยู่ที่ 43 ล้านปอนด์แล้วนะครับ Infinite Ad Reach เนี่ยจะย้ายจากสปอนเซอร์คาดหน้าอกครับมาอยู่ที่แขนเสื้อในเสื้อของเชลซีในฤดูกาลหน้าในปี 2024-2025 นะครับ ถ้าถามว่า 43 ล้านปอนด์เนี่ยเป็นมูลค่าที่สูงไหม สูงนะครับ เพราะว่าทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยเคยออกมาขวางแล้วรอบหนึ่งครับ เขามองว่า โอ้ ถ้าระดับแบบ 40-50 ล้านสำหรับเชลซีในตอนนี้มันมากเกินไป เพราะว่าอย่าลืมว่าเชลซีเนี่ยไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและ Infinite Ad Reach เนี่ยเพิ่งจะก่อตั้งบริษัทเองทำไมถึงมีเงินมากมายขนาดนี้พรีเมียร์ลีกเคยตั้งข้อสงสัยเอาไว้แล้วรอบหนึ่งนะครับ ส่วนทางคายุนนะครับก็เป็นจากทางจีนนะครับดูเหมือนว่ามันน่าจะจบลงแล้วครับเนื่องจากทางด้านของคายุนเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอที่38ล้านปอนด์ส่วนริยาดแอร์ครับที่เป็นบริษัทสายการบินน้องใหม่ของซาอุดิอาระเบียเนี่ยน่าจะมาเป็นสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อของเชลซีในฤดูกาลหน้าคือเอาง่ายๆครับสรุปให้ฟังคือ Infinite at Reach เนี่ยจะเป็นของฤดูกาลนี้และพอจบฤดูกาลนี้เนี่ยก็ Infinite at Reach เนี่ยไปอยู่ที่แขนเสื้อแทนเวลฟินที่เคยเป็นเมื่อปีก่อนนะครับแล้วก็ Riyadh Air เนี่ยจะมาเป็นสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อของเชลซีนะครับโดยเชลซีนะครับมีความมั่นใจนะครับว่า Infinite at Reach เนี่ยจะได้รับการอนุมัติจากพรีเมียร์ลีกแล้วก็เชลซีเนี่ยมองถึงการคว้าสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อที่มูลค่าสูงถึง60ล้านปอนด์ต่อปีรวม add-on นะครับหากได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าคือเชลซีก็ได้มองไว้ถึงการไกลแล้วนะครับว่าถ้าเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนี่มี add-on แน่นอนครับแต่ว่าก็ต้องรอดูว่าคู่ค้าที่เซ็นกันเนี่ยจะยังไงนะครับริยาดแอร์ครับกำลังมองหาสโมสรชั้นนำในพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ช่วยทำให้แบรนด์เนี่ยเป็นที่รู้จักทั่วโลกมากขึ้นก่อนที่จะเริ่มบินเที่ยวแรกในปี 2025 ครับซึ่งตอนนี้ Riyadh Air เนี่ยก็ได้มีการแบบ โปรโมทภาพเกี่ยวกับเป็นเครื่องบินทางสายการบินที่เป็นสีน้ำเงินสีน้ำเงินมาแล้วนะครับพวกเขาก็เลยต้องการโปรโมทให้กับทั่วโลกได้เห็นนะครับผม Riyadh Air ครับก่อนหน้านี้ครับตกลงสัญญากับแอตเลติโกมาดริดทีมลาลิกาสเปนไปแล้วเนี่ย4ปีมูลค่าอยู่ที่40ล้านยูโรต่อปีแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าเป็นเชลซีเนี่ยโอเคแหละเชลซีไม่เล่นบอลยุโรปอะไรแบบนี้แต่มูลค่าการถ่ายทอดสดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษความนิยมชมชอบของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมันสูงมากจริงๆครับทำให้ทางเชลซีเองเนี่ยก็มองว่ามูลค่าของเชลซีควรจะต้องสูงให้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้าถ้า มูลค่าก็ควรต้องสูงเช่นเดียวกันนะครับผมคือเดี๋ยวมารอดูแล้วกันว่าเรื่องนี้มันจะเป็นอย่างไรบทสรุปของสปอนเซอร์สปอร์ติโกจะตรงมากน้อยขนาดไหนแต่ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่า Infinite at Reach เนี่ยน่าจะเป็นสปอนเซอร์ในฤดูกาลนี้เพราะมันเคยมีภาพหลุดมาแล้วก่อนหน้านี้ส่วนฤดูกาลหน้าถ้าเป็น Riyadh Air ก็ต้องมาดูว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรแต่ก็ขึ้นอยู่กับผลงานของเชลซีด้วยนะถ้าดีจนขนาดไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้เล่นบอลยุโรปก็ได้รับเงินเยอะแต่ถ้าไม่ดีก็ได้รับเงินน้อยสุดท้ายก็ต้องมาดูครับนี่ก็ถือว่าเป็นบทสรุปเนี่ยของสปอนเซอร์ในตอนนี้แล้วกันนะครับเขียนอย่างไรคอมเมนต์มาได้เลยครับ